สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอ้านแชนแนล ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าจีน รวมถึงประเพณีและวัฒนธรรมจีนต่างๆครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าประจำแซ่หลิม นั่นก็คือหลิมฮู้ไท่ซูนั่นเองครับ แต่ก่อนที่ไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามให้เราไม่ว่าจะเป็นช่องทางบน Facebook YouTube และ TikTok หลิมฮู้ไท่ซู หรือหลิมฮู้ไท่ซือ หรือหลินโท่ไท่โส หรือจิ้นอันอ๋อง เป็นเทพอีกหนึ่งองค์ที่ผู้คนรู้จักกันดี เดิมชื่อลู่หรือลก แซ่หลินหรือแซ่หลิม บิดาชื่อหลินอิง มารดาชื่อปิ่นซื่อ บิดาไปรับราชการที่เมืองจีหนานหรือซานตง ได้ให้กำเนิดบุตรชายสองคน คนพี่ชื่อหลินมู่หรือหลินมก ถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช แปดร้อยสิบห้า คนน้องชื่อหลินลู่ ถือกำเนิดเมื่อวันขึ้นสามค่ำเดือนสี่ บ้างก็บอกว่าวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง ในปีพุทธศักราช แปดร้อยสิบเจ็ด และสืบลำดับแซ่หลินจากปีเจียนกงผู้เป็นต้นแซ่หลิมเป็นรุ่นที่ หกสิบเก้า ต่อมาบิดาย้ายมารับราชการที่เมืองซูโจว และในปีพุทธศักราช แปดร้อยยี่สิบ ได้รับโปรดเกล้าให้ย้ายไปเมืองหลวงลั่วหยาง เพื่อรับตำแหน่งหวงเหมินซื่อหลาง นายทหารรักษาพระองค์ ส่วนหลินลู่เข้ารับราชการทหารเมื่ออายุ สิบหก ปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช แปดร้อยสามสิบสาม ฮ่องเต้จินฮูตี้เสด็จสวรรคต ซื่อหม่าจงผู้เป็นราชโอรสเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้จิ้นฮุยตี้ สภาพบ้านเมืองหลังยุคสามก๊กสงบไปได้หน่อยหนึ่งในสมัยจินอูตี้ แต่หลังจากนั้นพวกแซ่ซื่อหม่าอ๋องที่เป็นข้าหลวงอยู่หัวเมืองและภายในเมืองหลวงต่างแย่งกันเป็นใหญ่ นอกจากนี้พวกชนเผ่าทางภาคเหนืออพยพเข้าภาคกลางไปทางภาคใต้เป็นล้านคน บ้านเมืองวุ่นวายเพราะหัวหน้าชนเผ่าเป็นกบฏต่างยกตนเป็นอ๋องสร้างอาณาจักรโดยการตีเมืองที่อ่อนแอกว่า ในเมืองหลวงพวกราชกุลซื่อหม่าต่างฆ่าฟันกันเองระหว่างญาติ หลงเย่อ๋องจึงตัดสินใจอพยพไปสมทบกับซื่อหม่าอุยซึ่งเป็นตงไห่อ๋องที่ภูเขาจิวหลงซาน แล้วอพยพไปตั้งหลักที่เมืองซูโจว ล่งเย่อ๋องโปรดเกล้าแต่งตั้งให้หลินลู่ดำรงตำแหน่งหวงเหมินซื่อหลางนายทหารรักษาพระองค์ ฝ่ายพวกซื่อหม่าอ๋องยกทัพเข้าตีเมืองลั่วหยางจนฮ่องเต้จิ้นสุยตี้เสด็จหนีไปประทับที่เมืองฉางอาน ตงไห่อ๋องและหลงเย่อ๋องต้องยกทัพจากเมืองซูโจวไปปราบพวกอ๋องและนายพลที่คุมฮ่องเต้อยู่ หลินลู่ได้ตามเสด็จหลงเย่อ๋องเข้าร่วมรบด้วย แล้วเชิญเสด็จให้ไปประทับที่เมืองลั่วหยางตามเดิม เมื่อจัดการบ้านเมืองเรียบร้อยแล้ว หลงเย่อ๋องพร้อมด้วยหลินลู่กลับสู่เมืองซูโจว หลินลู่ได้ภรรยาซื่อจางซ่อ มีบุตรชายห้าคน เมื่อเติบใหญ่ต่างเข้ารับราชการมีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานกันทั่วไปว่าห้าอาชารุ่งโรจน์ทางใต้ของฝั่งแม่น้ำแยงซีเกียง ส่วนตงไห่อ๋องไม่พอใจที่ฮ่องเต้โปรดเกล้าให้ซื่อหม่าทั้งห้าองค์เข้ามารับราชการในเมืองหลวง จึงลอบปลงพระชนจนเสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช แปดร้อยสี่สิบเก้า ขณะนั้นหลินลู่อายุได้ สามสิบสอง ปี ซื่อหม่าอ๋องเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้จินไวตี้ พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถเฉลียวฉลาด โปรดเกล้าให้หลงเย่อ๋องเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองเจี้ยนเย่หรือนานกิง ฝ่ายหลิวเอี้ยน หัวหน้าชนเผ่า ตั้งตนเป็นเจ้าอาณาจักรฮั่นหรือเจ้า ยกมาตีเมืองลั่วหยาง และเผาเมืองเสียสิ้น หลังจากนั้นได้จับฮ่องเต้จิ้นไหวตี้ไปเมืองเจ้า พระองค์เสด็จสวรรคตที่นั่น ฮ่องเต้จิ้นหมินตี้ เมื่อปีพุทธศักราช แปดร้อยห้าสิบหก ขณะที่หลินลู่อายุ สามสิบเก้า ปี ได้โปรดเกล้าให้หลงเย่อ๋องเป็นพระมหาอุปราช หลงเย่อ๋องได้สั่งให้เวียนก้วน ยกทัพไปตีเมืองปาทง หลินลู่ในฐานะนายทหารเข้าร่วมรบด้วยจนได้รับชัยชนะ หลงเย่อ๋องจึงโปรดเกล้าให้บำเหน็จนายทหารโดยเลื่อนยศตามความชอบ และหลินลู่ได้เลื่อนยศเป็นนายพลจาวเอี้ยน และจับฮ่องเต้จินหมินตี้เสด็จสวรรคตที่เมืองเจ้าแล้ว หลงเย่อ๋องจึงเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้เวียนตี้เป็นปฐมราชวงศ์จิ้นเมื่อปีพุทธศักราช แปดร้อยหกสิบ และโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังขึ้นใหม่ที่เมืองเจียนเย่ แล้วจึงย้ายเมืองหลวงจากเมืองซูโจวมายังเมืองเจียนเย่ เปลี่ยนนามเมืองเป็นเจียนคัง ในขณะนั้นหลินลู่อายุได้ สี่สิบสาม ปี โปรดให้หลินลู่เข้ารับตำแหน่งซานจี้ชางซื่อหรือคณะกรรมการบริหารระดับสูง และยังโปรดเกล้าให้หลินลู่เป็นข้าหลวงเมืองเหอผูอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย จนถึงปีพุทธศักราช แปดร้อยหกสิบห้า ฮ่องเต้จินเวียนก็เสด็จสวรรคต ซื่อหม่าเส้าอ๋องเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้จิ้นหมิงตี้ ซึ่งขณะนั้นหลินลู่อายุ สี่สิบแปด ปี ตามหัวเมืองต่างๆมีโจรผู้ร้ายชุกชุม พระองค์จึงโปรดเกล้าให้ขุนนางนายทหารออกไปปราบปรามพวกโจรที่ตั้งตนเป็นอ๋อง โดยมีสมัครพรรคพวกเป็นหมื่นๆคน และทรงเห็นว่าหลินลู่รับราชการมานาน เป็นผู้มีความซื่อสัตย์กตัญญูต่อแผ่นดิน มีความรู้ทั้งฝ่ายบู๊และฝ่ายบุตร ทรงเห็นว่าขณะนั้น แขวงเมืองเจียนโจว ซึ่งรวมถึงมณฑลเจียงซี ฝูเจี้ยน และเจอเจียงในปัจจุบัน มีผู้ร้ายชุกชุม โดยเฉพาะพวกโจรสลัดตามชายฝั่งทะเล และทะเลสาบที่ติดแม่น้ำแยงซีเกียง นอกจากนี้ยังมีชนเผ่าอีกเจ็ดชนเผ่าที่อาศัยอยู่ตามไหล่เขาและภูเขาโดยทั่วไป บางกลุ่มตั้งตนเป็นอ๋อง ส่องสุมผู้คนเป็นจำนวนหมื่น คอยปล้นคนเดินทางค้าขายระหว่างเมือง จนในปีพุทธศักราช แปดร้อยหกสิบหก จึงโปรดเกล้าให้หลินลู่ไปเป็นข้าหลวงเมืองจินอันหรือเมืองฝูโจว ขณะที่มีบรรดาศักดิ์เป็นชั้นโหหรือเจ้าพระยา หลินลู่จึงอพยพครอบครัวรวมแซ่และผู้ติดตามจากเมืองหลวงเจียนคังลงมาทางใต้ที่เมืองจินอันเมื่ออายุได้ สี่สิบเก้า ปี ต่อมาหลินลู่ได้ภรรยาอีกหนึ่งคน ชื่อขงซื่อ นางถือกำเนิดเมื่อวันขึ้น สิบหก ค่ำเดือนสาม ตามปฏิทินจันทรคติของจีนในปีพุทธศักราช แปดร้อยยี่สิบเอ็ด มีบุตรชายด้วยกันสองคน ชื่อหลินจิ้งและหลินเซียน หลินจิ้งได้รับราชการ ส่วนหลินเซียนได้เป็นนายพลเหวยอู่ หลินลู่ได้รับราชการจนมาถึงสมัยฮ่องเต้จินมู่ตี้ จึงถึงอสัญกรรมเมื่อวันขึ้น ยี่สิบหก ค่ำเดือนเก้า บางตำนานก็บอกว่าเป็นวันขึ้น เก้า ค่ำเดือนเก้านั่นเองครับ ตรงกับปีพุทธศักราช แปดร้อยเก้าสิบเก้า รวมอายุได้ แปดสิบสอง ปี หลังจากถึงอสัญกรรมแล้ว ฮ่องเต้จินมู่ตี้โปรดเกล้าพระราชทานฐานันดรเป็นอ๋อง พระนามจิ้นอันอ๋อง ซึ่งเป็นตำแหน่งเกียรติยศอันสูงสุดของขุนนางจีน ที่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ที่พึงจะได้รับจากฮ่องเต้ ด้วยคุณงามความดีทั้งหลายนี้เอง ตามธรรมเนียมในสมัยนั้น บุตรชายจะได้รับตำแหน่งเป็นข้าหลวงสืบแทนบิดาต่อไป พระศพของหลินลู่หรือจินอันอ๋อง ฝังไว้ที่เนินเขาจิวหลงซาน อำเภอเหวินเหลิง แขวงเจียนโจว ในปัจจุบันคือเนินเขาถูหลิง อำเภอฮุยอัน มณฑลฝูเจี้ยนนั่นเองครับ ส่วนฮูหยินชื่อขงซื่อ ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันขึ้น ยี่สิบแปด ค่ำเดือนสิบ สิริรวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี โดยศพฝังไว้ที่สุสานเดียวกัน หลิมฮู้ไทซูหรือจินอันอ๋อง ชาวสกุลแซ่หลิม ถือว่าท่านเป็นปฐมราชวงศ์แซ่หลิม สายฮกเกี้ยนที่กระจายไปตามมณฑลเจอเจียง ฝูเจี้ยน เจียงซี กวางตง กวางซี ไต้หวัน ฮ่องกง รวมถึงประเทศไทยเอง ให้การเคารพหลิมฮู้ไทซู โดยตลอดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับกิมเสียนหรือรูปเคารพของหลิมฮู้ไทซู เป็นชายมีอายุ ใส่หมวกราชครู มือขวาถือคทาอยู่อีนั่นเองครับ สำหรับศาลเจ้าที่เด่นๆขององค์หลิมฮู้ไทซู ตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต อยู่ที่ศาลเจ้าสามกอง ถ้าคุณผู้ฟังแวะมาเที่ยว อย่าลืมแวะเวียนไปไหว้ท่านกันได้นะครับ ถ้าคุณฟังชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรา รวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ วันนี้ช่อง เป่งอ้านแชนแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ